สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck ไอ memento นะครับ วันนี้มือแรกนี่ค่อนข้างดีครับ มีเป็นแม็กซีนะ เริ่มหลังโดยแม็กซีสองใบครับ แล้วก็มีเป็นอุระระด้วย แล้วก็แม่มดครับ one card combo นะ ส่วนไอ้นี่ก็งี่เง่านะ ไม่รู้ขึ้นมาทำไม แต่ว่าช่างมันละกัน เอาไว้เผื่อทำอย่างอื่นได้ด้วย ตรงนี้ก็ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ ก็เดี๋ยวเริ่มเลย ตรงนี้ครับจากมือดีๆนะ กลายเป็นไม่ดีแล้วครับ โดนเป็น Shifter นะ Shifter จะลำบากมากครับ เพราะ deck เรามันเป็น deck กับ deck ลำใช่ไหมแล้วต้องชุบมอนต้องโม่มอนนู่นนี่นั่น ซึ่งถ้าโดน Shifter เนี่ยจะลำบากครับ ตรงนี้เรามีแม็กซี่นะ เขาใช้เป็น Shifter chain หนึ่งครับ เราแม็กซี่ chain สองเลยเพื่อที่จะให้มันส่งผลนะ ถ้าเกิดเขาสเปรย์ครับ เรายังได้จั่วหาของมาช่วยสู้นะ ตีโซครับ แต่เอาจริงๆอ่ะก็นึกไม่ค่อยออกเหมือนกันนะว่าเวลาโดน Shifter เนี่ยแล้วไอ deck นี้มันจะสู้ต่อยังไงนะ นอกจากจะเล่นเป็นพวกตัวลิงก์ธรรมดาเอามาสู้แบบไล่ตีเลย beat down อะไรเงี้ย โอ้รอยแยกนะ เอาเรื่องสุดๆ เป็น deck ไอเกนมาจูแล้วมั้งเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นรอยแยกครับ แล้วก็เซตหนึ่งใบนะ ตรงนี้เข้าเธอครับโจเลย ใครสักคนโจมานะ มานี่ก็ถือพอใช้ได้ครับ เพราะเดี๋ยวเราแม่มดใช่แม่มด search แล้วก็สับมาครับ สเปรย์เสร็จปุ๊บเรายังสามารถลิงก์สองนะ ตรงนี้อาจจะลิงก์เป็นฟินิกครับ แล้วก็ทิ้งไอ้นี่ไปเลยนะ แล้วก็จิ้มรอยแยกทิ้งครับ ตาหน้าเราจะได้เล่นต่อได้นะ เพราะตัวนี้ไงแม่มดมา search อยู่แล้วใช่ปะล่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเริ่มเลย มาครับบอลโลกสเปรย์ได้ครับนำไปก่อนเลย แล้วก็ลงไปอุราระนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้ละ ส่วนแม่มดเนี่ยเก็บไว้ใช้ดีกว่า เพราะว่าพอเราเคลียร์ไอ้รอยแยกที่เสร็จปุ๊บเนี่ย เราต้องเหลือตัวเล่นไว้เล่นต่อตาหน้านะ ตัวนี้ลงปุ๊บเป็น Nightmare Phoenix ครับ เอฟเฟกเลย ทิ้งมือครับ ทิ้งตัวฮอรัสนี่ไปเลย แล้วก็จิ้มรอยแยกทิ้งครับ ตาหน้าจะได้เล่นได้นะ ส่วนแม็กซี่ก็ถือไว้ครับ ถ้าจิ้มสำเร็จแม็กซี่ก็จะยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างนะ โคโดอิมเปอร์นะ เอาเรื่องสุดๆ ก็คือจิ้มไม่สำเร็จนะ เดี๋ยวตาหน้าค่อยหา หาทางใหม่ โนติเกะครับ battle เลยนะ เอา damage ครับ ถ้าเกิดเขาไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยเราก็ beat down ไปเรื่อยๆนะ ก็รู้นะว่ามอนเขาจะไม่เก่งเกินไปนะ ฝากครับจัวเลย ไม่หนึ่งโอ้สองใบนะ กันเหนียวสุดๆ ก็คือถ้าเกิดจิ้มหนึ่งเนี่ย ก็จะไม่ได้แล้วต้องจิ้มสองใบนะ ซึ่งเรามีอะไรที่จิ้มได้สองทีบ้างอะ ไม่มี เต็มที่ก็ต้องหาใครสักคนเป็น โอ้ เห็นเพิ่งเห็นนะ ว่าทำอะไรผิด ไม่ได้ใส่เอ็กซีมาเนาะ ใส่ซุดมาก็ไม่ช่วยอะไรเดี๋ยวต้องออกไปแก้รีเด็กนะ ต้องไปใส่พวกตัวเอ็กซีมาเพิ่มนิดหน่อย ทำให้เล่นซุดได้นะ ตัวนี้ก็ช่างมันละกัน แล้วก็ตามสภาพนะ ไหลไปเรื่อยๆ เข้าเธอครับจัว โอ้จูละลานนะ เพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้เอง มีแต่ hand trap นะ ตัวนี้ ลงไปหมดเลยครับ จังหวะมานะ เราต้องแบบไล่ beat down ครับ เอฟเฟกต์แมวจะ search เลย เอาเป็นเด็กมาช่วยครับ เพราะเดี๋ยวเด็กมันลงปุ๊บ search ของเล่นต่อได้นะ กาตีครับ เสร็จปุ๊บไปต่อครับ ออกเป็น Little Knight ครับ Little Knight ถ้าเกิดลิงก์ด้วยวัตถุดิบที่เป็นลิงก์ครับจะได้รีมูฟหนึ่งใบ เรามีรีมูฟรอยแยกออกไปก่อนหนึ่งใบ ที่เหลือจะค่อยว่ากันนะ เพราะยังไง Little Knight มันก็เก่งครับ ถ้าเกิดเขาเล่นเอฟเฟกต์เนี้ยเราก็รีมูฟมันใช่ เอาไว้หลบได้อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดลงมาตีก็ช่วยไม่ได้นะ ลงมาตีก็ต้องโดน รีมูฟทิ้งไปเลย ผ่านเลยครับ เคยฝันนะ อ่ะเซตมอนครับ life point น่าจะเหลือน้อยเกินไปนะ ต้องเซตคนมาช่วยใครสักคน อาจจะเป็นแฮนด์แท็บก็ได้ ตัวนี้เข้า turn ครับโจเลย โอ้มีแต่ตัวนี้นะ จริงๆมันควรจะเป็นใครสักคนที่แบบช่วยสู้ได้หรือเปล่า จริงๆเมื่อกี้อาจจะผิดก็ได้นะ จริงๆเราควรจะใช้แม่มดอะ search เป็น memento ตัวที่มันสู้ได้นะ ไม่น่า search เด็กนี้ขึ้นมาเลย ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรไปต่อ ลงเด็กครับ เอฟเฟกต์เลย ระเบิดตัวเอง search เป็นใบเปลี่ยนตัวมาครับ เดี๋ยวตอนหน้าเราจั่วเป็น memento ใครสักคนครับ ลงปุ๊บแล้วใช้เนี่ยระเบิดทิ้งเลย แล้วเปลี่ยนเอาตัวใหญ่มาสู้ดีกว่า เพราะตัวเล็กพวกนี้มันน่าจะตีไม่ได้ละ ไปเถอะเลย ก็เป็นคาชานะไอมอนี่ ในที่สุดก็เปิดเผยตัวนะ เป็นคาชาครับ แต่ว่าน่าจะเพราะใส่ของพวกนี้มาเยอะเกินไปมั้งมันเลยแบบ ขึ้นแต่ของพวกนี้นะ ตัวสู้ไม่ขึ้นนะ ตอนนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ เดี๋ยวตอนหน้าเราค่อยเคลียร์ไปเรื่อยๆพันเลย เป็นหนึ่งครับ อ่ะเซครับ ยังไม่เจอมอนนะ เราขอแค่มอนเก่งๆสักตัวครับจัว จัวเป็นชินิ้วว่าชินิ้วก็ไม่ช่วยครับ เพราะว่ามันโดนรอยแยกอยู่นะ ตรงนี้เดี๋ยวเราผ่านไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าพลังมันสู้ไม่ได้นะ เซตสองครับ เซตหลอกแล้วผ่านเลย ไม่หนึ่งครับ ตัวนี้ยังดีครับ เพราะว่าเขาลงมอนมาตัวเลยค่ะ ถ้าเกิดเขาจั่วเป็นพวกคาชาอย่างเงี้ยตัวใหญ่ มันก็ลงไม่ได้แล้ว เพราะว่าคาชาต้องบอดโลกนะ ก็อาจจะติดตรงที่กลัวไปหน่อยนะ จริงๆน่าจะวัดไปเลย ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว ตรงนี้ฮาร์ปี้ครับ ฮาร์ปี้ก็ ค่อนข้างแย่นิดนึงนะ ไอ้นี่ไม่น่าเซตหลอกไปเลย ชี้นิ้วครับ ชี้ทิ้งไปเลย ตีโซครับ ก็รีมูฟชิปเตอร์ไปนะ ถึงไม่ค่อยมีประโยชน์ก็เถอะก็เชนเชนทิ้งไป ดีกว่าไม่ได้ใช้นะ เข้าเถอะครับโจเลย โจฟิลนะ ฟิลก็ไม่ช่วยอยากได้มอนมากกว่านะ แต่มอนตัวธรรมดาก็สู้ไม่ได้อยู่ดี แต่จะดีครับ เพราะเวลาปักฟิลปูชา ฟิลมันจะเอ็นเฟสจะเวทมาเซตครับ เราจะเอาไอ้โบนปาร์ตี้มาเซตแล้วเดี๋ยวตาหน้า น่าจะได้เรียกตัวใหญ่มาสู้นะ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวปักฟิลไปเลยครับ แล้วก็ผ่านอย่างนี้แหละ ตัวนี้ถืออุลาลาไว้ยังดีเหมือนกันนะ เพราะว่าอุลาลามันขอแค่ทิ้งใช่ มันไปไหนก็ได้นะ ก็จะได้ผลเหมือนกัน ไอ้รอยแยกนี่ก็ไม่เกี่ยวกับเรา ตรงนี้ก็เอ็นเฟสครับ เอฟเฟกฟิลนะ เอาไว้กระดักมาเซต เอาบนปาร์ตี้มาเซตเลย เอาไว้รอจั่วมอนสักคนนะมาช่วย ใจเล่นได้ แต่ครับไม่เจอมอน ไม่เจอมอนสักทีนะไอ้มอนนี่ จั่วครับ โอ้มาโคคอสมอสนะ มีทุกอย่างเลยเว้ย เฮ้ย ไอ้นี่คือใบอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ช่วยไม่ได้นะ เราก็ต้องไปอย่างนี้แหละ เฮ้ยเขามีการเล่นการ์ดครับ เอฟเฟกต์ของอินเตอร์ไนท์ก็รีมูฟทิ้งเลย ออกไปก่อน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเอฟเฟกก็กลับใหม่ ตัวนี้ก็ลงแม่มดไปเลยครับเอาไปช่วยกันตีนะเพราะว่าเอฟเฟกของ Little Knight อ่ะมันรีมูฟออกไปเมื่อตะกี้ใช่มันจะกลับมาตอนเอฟเฟกครับตัวนี้บอกเขาจะโล่งนะเดี๋ยวเราหาทำอะไรสักอย่างเอามาช่วยๆกันตีเนี่ยพอได้ นี่ตัวนี้เสียดายนะถ้าเกิดแบบมีฟิวชั่นเนี้ยฟิวชั่นเรียกเป็น คิเมล่าเนี่ยลงไปเหยียบพวกนี้นั่นน่ะน่าจะได้เลยนะแต่ว่าช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาหาทางเอามาเรื่อยๆตีครับ ก็รี damage ไปเรื่อยๆนะพันเลย เฮ้ยเราได้ตัวช่วยสู้มาละพันแปดครับตอนนั้นเดี๋ยวลงไปหาทางเล่นต่อ ตั้งตีครับ ตีไม่หมดนะก็ใช้ บนปาร์ตี้ครับระเบิดทิ้งเลย ออกเป็นตัวใหญ่ครับเดี๋ยวใช้นี่สู้เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเก่งหลายอย่างนะเอฟเฟกของมันที่ไม่ค่อยได้ใช้จะไม่ได้ใช้ตรงนี้แหละ มาบอกว่าถ้าเกิดการ์ดบนสนามถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกใช่สามารถชี้การ์ดหงายสามใบบนสนามครับเดี๋ยวตอนหน้าเราลงไอ้ Dark Mage เนี่ยระเบิดมันทิ้งเลยแล้วก็เอฟเฟกของไอคนนี้จะติดครับ จะได้ยิงการ์ดเข้าสองใบยิงการ์ดละหนึ่งใบนะแล้วเดี๋ยวยิงฟิลทิ้งไปเลยก็ได้อะไรอย่างนี้ เอาต่อเขาเล่นต่อนะครับเป็น Instant Contact ครับตรงเนี้ย นั่งนึกอยู่ตั้งนานนะว่าจะโดนอะไรครับพอมันสเปรย์มาเงี้ยเอฟเฟกมันโดน negate ใช่ป่ะก็เลยเออไปปล่อยไปแล้วกันเพราะว่ามันคงไม่มีอะไรมั้งพอเป็นตัวปลายทางครับกะว่าจะใช้ Little Knight อ่ะ remove ทิ้งนะแต่ว่าจริงๆอ่ะลืมไปเลยว่าฝ่ายเขาอ่ะก็มี Little Knight เหมือนเรานะ เพราะงั้นอ่ะตรงเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าเล่นให้ถูกต้องครับควรจะ remove ไอ้นี่ทิ้งไปก่อนนะเขาได้เหลือไอ้ตัวเจ็ดดาวนี่แค่ตัวเดียว แต่ว่านึกไม่ถึงนะเพลินไปหน่อย แล้วก็ Little Knight ของเขาครับมันมาจากวัตถุดิบที่เป็นฟิวชั่นนะเขาจะรีมูฟการ์ดเราหนึ่งใบครับตรงนี้ ไม่รู้ด้วยเหตุอะไรนะเขารีมูฟฟิวทิ้งครับอาจจะ ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะไอเวนนี่ก็ไม่อยู่ละก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เกี่ยวกับเราอยู่ละ โอ้คาชาเบอร์ครับมานะของเริ่มมาละแต่ว่ายังดีครับที่เขาไม่มีคาชาคนอื่นเลยนะ ชุบเป็นไลท์ฮาร์ดขึ้นมาไลท์ฮาร์ดก็ไม่มีอะไรนะ ตอนนี้เราต้องจบแล้วครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตาหน้าจะเจอยูนิคอร์นแล้วทีนี้จะลำบากนะครับตรงนี้ ก็น่าจะพอได้นะเพราะว่ามอนเราก็ทำมาแล้วเนาะน่าจะจบได้แหละตาหน้า เข้าเทิร์นครับโจเลย โอ้โจแม็กซีนะมีแต่ hand trap ตอนนี้มันควรจะโจตัวช่วยสู้หรือเปล่านะแต่ไม่เป็นไรเราเสิร์ฟมาแล้วนะ ตั้งตีครับแล้วก็ลงไปเลยตัวนี้พลังมันต่ำครับตัวนี้เราทำมาแล้วนะตีนี่ผ่านอยู่แล้วแล้วก็ battle เลย ตีได้ตัวไหนทีไหมครับ แล้วก็ตีนะแล้วก็ตีได้โดยตรงพันหกเลยแหละ อ่ะก็ประมาณนี้นะก็เวลาเจอเงี้ยก็อาจจะโชคดีด้วยครับตรงที่เขาไม่ได้มีของเล่นเลยมากครับมีแต่พวกฟัดเกตพวกนี้นะแล้วก็เราก็ยังแบบมีของที่พอแบบฝืนต่อไปได้บ้างนะเพราะถ้าเกิดมันไม่มีของที่จะตั้งบอร์ดได้ค่ะเนี่ยมันต้องยอมแพ้อย่างเดียวนะเพราะว่าโดนเป็นรอยแยกกับพวก shifter พวกนี้มันจะเล่นต่อไม่ได้นะด้วยความที่เป็น deck ลำนะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูรีเดฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck คาชาเมื่อกี้ครับก็เป็นคาชานะแต่ว่าอาจจะโดนไม่ค่อยดีครับที่ว่าโจมีแต่ไลฮาร์ดกับพวกหัวใส่นี่สามใบนะไม่เห็นคนใส่นี่มาเต็มๆนานมากนะแล้วก็มีเป็นมาโคคอมอสด้วยไอ้นี่แบบเป็นแบบคลาสสิกสุดๆนะที่แบบเป็นยุคแรกๆที่คาชาเข้ามาเลยก็เล่นแบบรีมูฟอะไรเงี้ยนะก็เลยดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่นะอุลาระครับมีพาไฟเดอร์ด้วยแล้วก็เป็นคอริดอร์ครับเป็น combo น่าเกลียดนะไลฮาร์ดครับสามใบชิปเตอร์เฟนเรียยูนิคอร์นออกแล้วก็สแกโคเทเลเมนต์ใส่ครบแก๊งเลยนะนิบิรุครับฮาร์ปี้ดาบจั่วด้วยไฮล้วงอันนี้ก็เวทที่สเปรย์เมื่อกี้นะเวทเรียกเพื่อนครับพัดใหม่ฟิลแล้วก็เป็นรอยแยกอันนี้ไม่ใส่พัดเก่านะแล้วก็เป็นคาชาเบิร์ดครับคาชาเบิร์ดก็น่าจะเก่งแล้วมั้งสองใบนะชีนิ้วชี้ดาบครับแล้วก็เป็นอีวิลี่แมทอิมเปอร์สองใบบิ๊กแบงเลรีบูทอันนี้เขาอาจจะเจอลาบรินเยอะมั้งสมัยนี้แล้วก็มาโคคอมอสครับแล้วก็เป็นกับดักนะใบชุบเอ็กต้าก็เป็นตัว combo ข้างนอกนะและที่เหลือก็พวกเอ็กซีแรงเจ็ดนะเอาไว้เล่นกับคาชาและการีตไนท์สุดเก่งนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck คาชานะครับเดี๋ยวดูไตสองต่อครับอันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตอนนี้ก็เริ่มหลังนะฝั่งข้ามทอยเหรียญชนะครับมือแรกถือว่าดีครับดีพอๆกับตาเมื่อกี้นะก็หวังว่าจะไม่เจอไอ้พวกรีมูฟแบบเมื่อกี้มือแรกครับมีเป็นแม็กซีนะเราเริ่มหลังครับมีแม็กซีก็ถ้าเกิด resolve ก็ได้เปรียบนะแล้วก็เป็นดาร์กเบดครับดาร์กเบดก็เป็นตัวเปิดนะแล้วก็มาครับเผื่อดาร์กเบดหรือแม่มดโดนอิมเปอร์เงี้ยเราก็ยังเล่นต่อได้แล้วก็มีนี่ด้วยโฮรุตัวเก่งครับทิ้งแล้วก็ search ตรงนี้นั่นนะแล้วก็ search นรกครับเอาไว้ล่ออุลาระได้ด้วยตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลยเมนหนึ่งครับเป็นชื่อ deck อะไรนะคิเมล่าใช่ไหมไอ Illusion อ่ะอันนี้ก็เขาเป็นตัวเปิดครับ full combo เหมือนกันนะเปิดด้วยตัวที่เก่งที่สุดของ deck เขาครับเป็นตัวเขียวนะเขียวทิ้ง search ครับ search ตัวดาบขึ้นมาแล้วก็นี่ลงลงปุ๊บ effect tribute ตัวเองสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัวตรงนี้เขามีเทคสเปรย์ครับเรามีแม็กซี่นะก็ปาเลยแล้วก็หวังว่ามันจะ resolve นะอ่ะ resolve ครับก็ถือว่าใช้ได้ออกมาครับเป็นบาโฟเมตนะตามสูตรครับบาโฟเมตเมื่อลงครับ search สองใบนะ search มอนกับ search เวท search เวทครับแล้วก็มอนน่าจะเป็นหมานะอ่าไว้เล่นต่อแล้วก็ฟิวชั่นเลยอันนี้ครับแม็กซี่ติดที่ถือดีมากๆครับเพราะด้วยความที่ deck เขาก็เป็น deck แบบต้องตั้งบอร์ดประมาณนึงแหละก็เราก็ได้จุดแน่ๆสักสักใบสองใบก็คุ้มละออกเป็นตัวตัดมือครับอันนี้เขาได้ดิสมือเราด้วยใบนะเป็นโฮรูทครับไอ้ถือว่าดีนะพอมีคู่นี้ครับเดี๋ยวเรามีโลงแล้วก็ทิ้งไอ้นี่ใช่ก็จะมีเพื่อนมันได้เยอะๆอะไรอย่างนี้ตัวนี้เอฟเฟกของคิเมล่าครับสองหัวนะเมื่อลงกด text end phase จะได้สุ่มดิสมือฝั่งข้ามหนึ่งใบ resolve เลยก็ไม่มีอะไรขวางนะเอฟเฟกหมาครับตกหลุมจะได้ search เพื่อนมันขึ้นมือมา search มอ Illusion เนี่ยแหละก็ไปเขียวครับไว้ในตาหน้านะแล้วก็เอฟเฟกของคิเมล่าฟิวชั่นครับเก็บขึ้นมือได้นะเอาไว้แบบแล้วก็เซตนะเป็น speed สองครับเอาไว้เล่นเป็นคิเมล่ายิงบอร์ดตอน turn ฝั่งข้ามก็ได้เป็น combo แบบฟูๆนะ เซตสองครับ แล้วก็ผ่านเลยนะ ใบหนึ่งเป็น Chimera Fusion แน่ๆครับ อีกใบเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ end phase ครับเขาจะดิสมือนะ มือเรามีหกใบครับ โอกาสที่ดิสและจะเจ็บที่สุดอะคือ ไอ้นี่นะ คนเดียวเท่านั้นเลย เพราะว่าใบอื่นมันทดแทนกันได้ใช่เพราะม้าเนี่ยเดี๋ยวแม่มดก็เสิร์ฟมาอยู่แล้ว ส่วนไอ้ Dark Blade เนี่ยเรามีตั้งสองใบ รวมไปนี่ด้วยก็เป็นสามใบ ไอ้นี่โดนดิสไปก็มีความหมายครับ ตรงนี้ฝั่งข้ามดิสมือครับ ใบเดียว ก็ตามสูตรนะ เลยจะเชื่อครับ มือเยอะแยะนะ ก็ช่วยไม่ได้นะ ท่าเราก็หายไปท่าหนึ่ง เข้า turn ครับโจเลย แต่ก็เดชะบุญนะ คนแบบดวงดีมันจะสู้คนขี้โม้ได้ไงนะ ขี้โม้สุดๆนะ โดนดิสนี่ปุ๊บก็โจขึ้นมาแบบทันทีพร้อมใช้มือเหมือนเดิมเป๊ะๆ แล้วก็เริ่ม run ครับ เช็คอุลาระนะ search ลบครับ search ก่อนเลย อ่ะตัวนี้ไม่โดนอะไรครับ เราก็ search ไอ้ Dark Blade เนี่ยมาถือไว้เยอะๆ เอาไว้เป็นทิ้งโน่นทิ้งนี่ก็ได้ เสร็จปุ๊บไปต่อครับ เอฟเฟกต์ Dark Blade ลงเลย เราก็ run ของเราบ้างครับ แต่ว่าตรงนี้จะลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าเขามีไอ้ตัวดาบกับตัวเขียวนะ ไอ้ดาบนี่บอกว่าถ้าเกิดฝั่งเราอ่ะ Active Monster Effect ครับ เขาจะสามารถ remove มันใช้แล้วก็ negate ได้แต่ไม่ทำลายนะ ส่วนไอ้เขียวเนี่ย ถ้าเกิดมีการใช้เอฟเฟกต์การ์ดที่เล็งเป้าการ์ดบนสนามไหม ถ้าฝั่งข้าม Active การ์ดเอฟเฟกต์ที่เล็งอ๋อ ต้องเล็งเป้ามาฝั่งข้าม ถ้าเกิดแบบเราใช้เอฟเฟกต์อะไรสักอย่างเล็งเป้ามอนเขาครับ มันจะ remove แล้วก็จะทำลายเลยนะ อันนี้จะค่อนข้างร้ายแรง ก็ต้องมีสอง negate แหละ ก็ต้องฝ่าไปเรื่อยๆนะ ตัวนี้เราใช้เอฟเฟกต์ของไอ้ Dark Blade เลยครับ ทิ้งมือครับ จิ้มหลังนะ เพราะว่าต้องวัดดวงครับ เพราะว่าไอ้ตรงที่เขา negate เนี่ยครับ ไม่สำคัญเท่า Chimera Fusion ที่เขาซ่อนไว้นะ เพราะถ้าเกิดเรา run เสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเขาเปิดฟิวชั่นปุ๊บ ออกเป็น Chimera อย่างเงี้ย ยิงสองใบครับ แพ้เลยนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะสู้ได้ละ อันนี้เขารีมูฟครับ ก็พอจะเดาได้บ้างนะว่าจะยิงถูก resolve เลย ก็ รีมูฟนะ negate ทำลายครับ ไม่ปัญหานะ เรามีมาครับ มาเล่นต่อ มาเลย เอฟเฟกต์มาครับ ตอนนี้เขาใช้ดาบครับ negate นะ ไม่ฮิเลตนะ ก็เอาเรื่องสุดๆไปเลย resolve เลย มาโดน negate ไปครับ เสร็จปุ๊บตรงนี้ไปต่อครับ เอฟเฟกต์ของโฮรุเลย ทิ้งครับ search ลงนะ แล้วก็จั่วหนึ่งอาจั่วเป็นโบปาร์ตี้ครับ เก่งมากๆนะ เล่นต่อได้เลย ยังไม่ต้องเล่นลงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เขามี Chimera Fusion รออยู่ใช่ปะล่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าดีครับ ใช้โบนปาร์ตี้เลย ระเบิดไอ้ Dark Blade ทิ้งครับ สเปรย์เป็นใครก็ได้นะ สเปรย์เป็นเด็กออกมาก็ได้ เด็กก็ได้ search เวทจ้ะ เก่งๆตัวนี้โดนเป็น Imperm ครับ ก็ได้นะ ใบที่เราตั้งใจจะรอครับ ที่เราจะรู้แน่นอนแล้วครับว่าใบเนี้ยคือ Chimera Fusion แน่ๆ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เคลียร์ไปทีละอย่างนะ เพราะยังไงโฮรุสครับ เรามีแค่โลงครับ โลงใบเดียวเนี่ยก็จะได้บอร์ดประมาณนึงแล้ว เพราะเราทิ้งรอไว้แล้วฮะนิดนึง ตัวนี้ไปต่อครับ นี่เป็นลิคูริโบครับ เสร็จปุ๊บไปต่อเลย ออกเป็นลิตเติ้ลไนท์ครับ Little Knight ก็จะได้รีมูฟหนึ่งใบใช่ไหมตรงนี้ด้วยความที่เรารู้ว่าใบเนี้ยเป็น Chimera fusion แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ละเพราะงั้นเรารีมูฟมันทิ้งเลยครับ เพราะถ้าเกิดเรารีมูฟมอนเนี่ยเขาจะสามารถใช้ฟิวชั่นครับไป chain สองค่ะ แล้วก็ส่งพวกนี้ออกครับ เราก็จะแป๊กหมดเลยนะ เพราะงั้นเรารีมูฟใบนี้แหละง่ายๆรีมูฟหลังเลย อ่ะตรงนี้พอเขา chain ครับ ไอ้พวก Chimera เนี่ย ถ้าเกิดเขาจะฟิวชั่นออกเป็นตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่สุดอะมันต้องใช้ไอ้มอนนี่เป็นวัตถุดิบใช่เพราะงั้นพอเขาเล่นการ์ดครับ เราใช้ Little Knight เลยเอฟเฟกครับรีมูฟการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบครับรีมูฟมอนหงายแหละเป็น chain สามนะรีมูฟทิ้งเลยรีมูฟไอ้นี่ end phase เจอกันใหม่ resolve เลยรีมูฟทิ้งครับ แล้วก็ฟิวชั่นนะ ก็เหมือนว่าบังคับให้เขาต้องฟิวชั่นบนมือนั่นแหละ ออกมาเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยเก่งนะ เพราะถ้าเกิดไอตัวสองหัวยังอยู่อ่ะเขาจะขึ้นเป็นตัวใหญ่ได้ครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราพอเคลียร์ได้นะ ไม่ยากเท่าไหร่ มือนี้น่าจะเป็นงูป่ะที่เหลือ หรือว่าเขาทิ้งไปแล้ว ใช่ไหมอันนี้นี่เหลืองูไว้นะ งูไว้เล่นเป็น one card combo ตาหน้า เอฟเฟกของหมาครับ ถ้าเกิดตกหลุมก็จะได้ search ใช่ไหม แล้วก็เอฟเฟกของไอหมอนี่ ถ้าเกิดฟิวชั่นลงมาจะได้โม่หนึ่งตัว โม่เผาสัตว์เผามาหรือว่าเผา illusion นะ resolve เลยโอ้อันนี้เอาเรื่องนะ เป็นเชิงเทียนครับ ก็เป็น deck illusion นะพวกไอ Chimera กับ Labyrinth นะ ก็มาคงเล่นด้วยกันได้แหละ เพราะว่าเป็นเผ่ามารเหมือนกันนะเสร็จตัวดาบครับ มีดาบกับงูนะ พร้อมเล่นสุดๆ ตัวนี้เราไปต่อครับ เราล่อทุกอย่างครบแล้วครับ เราลงลงปักลงเลย แล้วก็สเปคครับ มีสองตัวก็เล่นสองตัวนะไปเลยครับ ตีทิ้งไปเลย แล้วก็ตีต่อนะ อ่ะตรงนี้จะลำบากนิดหน่อยครับ อย่างที่บอกในตามเมื่อกี้นะ ที่ว่า extra deck ลืมจัดมาได้ไงนะ ตอนโชว์ก็จำได้ว่าโชว์ไอ Harbinger มาด้วยนะ จริงๆถ้ามี Harbinger ครับ แล้วเราก็ไอเอ็กซีซ่ะมัน negate เวทได้ทีหนึ่งคิดว่าน่าจะเก่งกว่านะ แต่ว่าด้วยความที่ไม่มีครับ จะไปแก้ deck ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะ เพราะงั้นก็ผ่านเบอร์เบอร์อย่างนี้แหละ end phase ครับ ก็ Little Knight ก็กลับมานะ คู่กับมอนเขา แล้วเขาก็ chain ต่อเลยครับ end phase นะ เอฟเฟกของไอตัวเมื่อตะกี้ ในช่วง turn ฝั่งข้าม speed สอง สามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ แล้วก็ชี้มอนพวกเผ่ามารเผาสัตว์ แล้วก็เผา illusion จากในรีมูฟโซนนะ สเปซขึ้นมาได้ ก็คือมีใครมีดาบกับงูนะ คู่นี้เก่งสุดๆ เป็นดาบขึ้นมาครับ แล้วก็ไปต่อเลย เอฟเฟกต์ทีบิวเรียกเพื่อเรียกเพื่อมาเป็นหนึ่งครับ อ่ะใช้งูนะ งูที่เขาถือเก็บไว้ตามเมื่อตะกี้ครับ ทิ้งเลย search ต่อครับ เป็นแบบครบๆนะที่จะพร้อม negate ตลอดครับ เขาจะมีแบบสอง negate ตลอดนะ deck illusion เนี่ยแหละ แล้วใช้เป็นเตาผิงครับ ทิ้งคู่ตัวดาบเลย เพราะว่าตัวดาบเนี่ยมันเขาเรียกว่ายังไงดี มันรีมูฟมันจากบอร์ดหรือมือก็ได้มาให้ใจผิด สามารถ เนี่ยรีมูฟการ์ดใบนี้จากมือหรือหลุมได้นะ เพราะงั้นอยู่บนมืออยู่หลุมไม่มีความหมายนะ แล้วก็ทิ้งเป็นเตาผิงครับ เอาเป็น Big Welcome มาแปะนะ น่าจะเจอแม่แล้วเดี๋ยวนี้ เสร็จปุ๊บก็ลงเป็นตัวดาบครับ แล้วก็ไปต่อนะ ลิงก์ต่อครับเป็นลิตเติ้ลไนท์นะ แต่ว่าลิตเติ้ลไนท์ของเขาครับ มันไม่ได้มาด้วยมอนจากอิตาลีนะ เพราะงั้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันยืนชนๆกันก็ลำบากนะ เพราะว่าคนใช้เอฟเฟกต์ก่อนครับจะเสียเปรียบ แล้วเขาก็ลิงก์ต่อครับ อันนี้ไม่รู้นะว่าเพื่ออะไรครับ เพราะจริงๆอ่ะมันควรจะเหลือคีเมล่าไว้ใช่ไหม เพื่อที่จะเอาเอฟเฟกต์ในเกตของสองคนนี้นะ พอเขาลิงก์ปุ๊บเป็นเอลครับ เอลก็ชุบได้แค่ใครอ่ะ ชุบได้แค่ เอส พี ใช่ไหม แล้วงี้บอกจะต่างอะไรกันนะ แค่เปลี่ยนไอมาสองหัวนี่เป็นเอลเนี่ยเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอฟเอลครับ จะชุบ เรามีลิตเติ้ลไนท์ครับ รีมูฟทิ้งเลย เผื่อเขาลิงก์ต่อนะ จะได้ไม่ลำบาก อ่ะลิตเติ้ลไนท์ขึ้นมาครับ พลังมันต่ำนะ ไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวเราตีๆเข้าไปก็จบละ อ่ะผ่านเลย แล้วก็ตัวที่กลับมาก็เป็นตัวกิ๊กก๊อกครับ เพราะว่าเขาจะไม่เหลือ negate แล้วนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ negate มันจะต้องมีไอ้พวกตัวเนี้ยอยู่บนสนามนะ ตัวนี้เข้า turn ครับ จั่วเลย จั่วอุลานะ ตัวนี้เราจั่วอะไรก็ได้นะครับ เพราะเรามีโลงใช่ไหมเดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกต์โลงอ่ะ ทิ้งไปเลยก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะเก็บไว้เล่นก็ถือไว้ก่อนก็ดีกว่า ตัวนี้เอฟเฟกต์ของคิเมล่าครับ ก็ในช่วง turn ของเราใช่ไหมรีมูฟมัน อันนี้จะได้สเปรย์พวกมอนเผ่าสัตว์มานัก หรือว่า illusion จากหลุมนะ ชุบขึ้นมาได้ รีมูฟเลย ชุบเป็นน้องเขียวนะครับ ก็คงจะเปลี่ยนไปเล่นลาบิลินแล้วแหละ ตอนนี้เขาใช้เอฟเฟกต์ครับ เรามีลิตเติ้ลไนท์นะ รีมูฟทิ้งไปเลย แต่ที่บอกครับ คนที่มีลิตเติ้ลไนท์ชนกันนะครับ คนที่ใช้เฟกก่อนจะเสียเปรียบนะ เพราะเขาจะขึ้น chain สองได้ ใช้เลย แล้วก็รีมูฟทิ้งครับ อันนี้ไม่รู้ด้วยความอะไรครับ ไม่รู้ว่าอ่านเทคไม่เคลียร์หรืออะไรก็ตามนะ เพราะจริงๆตัวที่ควรรีมูฟคือคนนี้นะ เพราะว่าไอเนี่ยมันบอกว่าถ้าเกิดการ์ดอื่นออกจากสนามด้วยเฟกการ์ดฝั่งข้ามอ่ะ มันจะแค่การเลงการเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ว่าคนเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนมันออกจากสนามครับ มันจะได้ส่งการ์ดหนึ่งใบลงหลุมเลยนะ resolve เลย แล้วก็รีมูฟทิ้งครับ รีมูฟหมดเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกของน้องเขียว จะได้ search ครับ search เป็นแม่ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ครับ resolve ใหม่หมดเลยนะ เอฟเฟกของไอ้คนนี้ เห็นเพื่อนออกจากสนามด้วยการ์ดฝั่งข้ามครับ จะได้ส่งการ์ดหนึ่งใบลงหลุม ตอนนี้เราก็ ตัวนี้เขาก็ chain ต่อครับ เป็น Big Welcome นะ แต่ว่าไม่มีความหมายครับ เพราะว่าเราคีโมครับ turn แรกเราคีโมฮะ เราก็โมอีกนะ จั่วเป็นอุระขึ้นมาครับ ตรงนี้เขาเปิด Big Welcome ครับ เรามีอุระครับ โยนเลย ไม่ให้มีใครออกมาทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวยุ่งยาก resolve เลย อ่ะ ส่งเอลลงหลุมครับ เพื่อเคลียร์บอร์ดนะ ตรงนี้เม็ดหนึ่งครับ เอฟเฟกของไอโฮโรสตัว search ครับ ขึ้นมาเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเทคบอกที่ว่ายืนได้แค่หน้าละตัวครับ มันแค่บอกว่าชุบได้แค่ turn ละตัวครับ สมมติว่าเรามีสามหน้าอย่างเงี้ย เราชุบได้แค่ turn ละตัวครับ แต่ว่ามันยืนพร้อมกันได้รัวๆนะ ตัวนี้ก็เอาขึ้นมาช่วยกันตีครับ สามพัน สามพัน นะ ใหญ่ๆ battle เลย ตีทิ้งไป เพราะตรงนี้ครับพอเขาลงแม่มาเงี้ยถ้าเกิดเขาไม่มีกับดักช่วยครับก็ไม่ยากนะเพราะว่าพอเราตีปุ๊บใช่เอฟเฟกต์ลงจะส่งลงหลุมนะมันไม่ได้ทำลายไม่ได้นู่นไม่ได้นี่ แล้วเหมือนจะไม่เล็งด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดเนี่ยส่งการ์ดหนึ่งใบครับไม่เล็งด้วยแม่จะช่วยอะไรไม่ได้นะ เสร็จปุ๊บ end phase ครับก็ เอ พี ครับกลับมารัวๆนะแล้วก็ end phase ครับเอฟเฟกของตัวแม่ใหม่โดดลงมาครับซึ่งก็ไม่น่าจะมีความหมายอะไรนะ เทฝ่ายครับโจเลย อ่ะตั้งตีครับก็ตามสูตรนะวิธีสู้กับ เอส พี ที่ได้ผลที่สุดครับคือตีทิ้งไปเลยครับยังไม่ต้องเล่นนะทั้งนั้นนะเพราะถ้าเกิดเล่นอะไรสักอย่างครับ Little Knight มันจะ warp ออกได้นะแล้วก็กลับมาใหม่เรื่อยๆมันน่ารำคาญครับเพราะงั้นถ้าเจอตีทิ้งเลยที่เหลือค่อยว่ากัน อ่ะพอตีเสร็จปุ๊บก็ช่วยไม่ได้นะ เสร็จปุ๊บลิงก์ต่อครับเป็นมาสคิราน่านะ อันนี้ก็แปลกๆนะ ไปต่อเลย เป็นสไปซ์ มายังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่าที่เขาไม่น่าเหลือพอใส่สไปซ์หรือเปล่า เพราะมันต้องถอดสเปซ เอาสเปซมอนสองดาวเนาะใครอ่ะมันมีใครสองดาวเด็กนี้ นึกไม่ออกเลยนะอาจจะเป็นพวกนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็แต่ว่ามันมีปัญหานิดหน่อยครับเพราะว่า ถ้าเกิดมันลงมาท่านี้ครับพลังมันจะเบิ้ลสองเท่าครับ มันจะเป็นสามพันสองครับซึ่งมันจะใหญ่กว่าตัวพวกนี้นะ แต่ว่านั่นก็ในแง่พลังเฉยๆครับเพราะว่าเรามีลงใช่ไหมเดี๋ยวเอาใครตีปุ๊บเอฟเฟกต์ลงส่งก็จบแล้วไม่ต้องมีอะไรมาก เข้าใจครับโจเลย โจเป็นคีโป้นะคีโป้ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับเราใช้ลงดีกว่า เอฟเฟกต์ลงครับทิ้งเลยโมลิงครับ แล้วก็ลิงสเปซขึ้นมาตรงนี้ถ้าเกิดเขากระดุกกระดิกใบหลังครับเป็น ใบที่ส่งคนที่ออกใช่ไหมลิงจะได้เก็บสองใบครับเอามาเล่นต่อนะ battle เลย ตีครับเอฟเฟกต์ลงส่งไปแล้วก็อ่าไม่มีอะไรครับก็ตีเลย ก็ประมาณนี้ครับผมก็ฝั่งข้ามก็เล็งแม่นนะแต่ว่าเหนือฟ้ามีฟ้านะเหนือคนแบบขี้โม้ก็มีคนขี้โม้กว่า ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck ไอ Illusion Labyrinth เมื่อกี้นะครับก็ อย่างวันก่อนเนี่ยที่ไปพูดกับใครในคอมเมนต์นะที่ว่าไม่เจอ Labyrinth เลยเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า อย่าไปทักเลยจะเจอรัวๆเจอรัวจริงด้วยนะนี่เจอแบบไม่พักเลยนะเจอบ่อยมากๆก็ไปดู main deck ครับใบแรกเป็นนาฬิกานะแม็กซี่ครับเตาผิงอุระระเชิงเทียน น้องเขียวมีเจ้าหมาด้วยแล้วก็งูเขียวครับ ตัวดาบ อันนี้เป็นบาโฟเมตนะแม่เก่าแม่ใหม่ครับนิบิรุฟิล ชีนิ้วชีดาบฟิวชั่นไวรัสเวทกับดักนะเร็วมาก อีวิลิแมทครับอิมเปอร์สามใบแล้วก็เป็นเวลคัมหนึ่งครับบิ๊กเวลคัมสามแล้วก็สกิลเดนนะ เอ็กต้าก็เป็นพวกตัวของอิลูชันนั่นแหละเพราะว่าไอลาบิลินมันไม่ได้เรียกเอ็กตาเด็กนะ ที่น่าสงสัยครับคือไอเนี่ยมันมาอย่างไงนะ กีเนติกสไปซ์เนี่ยไม่รู้มาเพื่ออะไรเลยนะ ก็งงๆแล้วกันก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ไอ Illusion นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ